เปลี่ยนภาพนิ่งให้เป็นไฟล์วิดีโอกันไปดูกันเลยค่ะ เปิด capcut มือถือขึ้นมากดบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นำภาพที่ต้องการทำเป็นวิดีโอเข้ามานะคะ เสร็จแล้วให้ไปที่อัตราส่วนภาพนะ เพราะไฟล์ภาพบางภาพเป็นแนวนอน เราต้องทำให้เป็นแนวตั้ง 9:16 ก่อนนะคะ หลังจากที่ปรับอัตราส่วนภาพเรียบร้อยแล้ว เราก็ลบลายน้ำของ capcut ออกไปก่อนนะ หลังจากนั้นก็กดรูปให้เป็นขอบขาวนะคะ แล้วก็ย่นระยะเวลาให้เหลือภาพละ 1 วินาที เสร็จแล้วแถบด้านล่างก็เลือกคำว่า Effect แล้วก็ Effect Video นะคะ แล้วก็เลือก Effect ที่เราชอบ ถ้าเป็นแบบโปรจะเสียเงินนะ เราก็เลือกแบบไม่โปรก็ได้นะคะ ดูว่าอันไหนชอบ เลือกมาแล้วมันก็จะเป็นแถบสีม่วงๆนะคะ ถ้าเราขยายแถบสีม่วงให้สุดภาพ เอฟเฟกต์มันจะค่อยๆเลื่อนออกอย่างช้าๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเราย่นระยะเวลาของเอฟเฟกต์เข้ามา จะทำให้เอฟเฟกต์เร็วขึ้น เมื่อเราเลือกเอฟเฟกต์วิดีโอครบเรียบร้อยแล้ว ลองกด play เล่นดูทั้งหมดเลย จะเห็นว่าภาพจะมีมิติการเคลื่อนไหวมากขึ้นคล้ายๆวิดีโอ หลังจากนั้นให้ไปบันทึกไฟล์วิดีโอโดยกด 1080 ข้างบนนะคะ แล้วก็เลือกความละเอียด 1080 อัตราเฟรม 30 หรือ 60 ก็ได้ แล้วก็กดส่งออกด้านบนได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะเคาะจอเคาะใจคอมเมนต์แชร์ให้เล็กก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ